สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเกม จี ที เอ มาได้ นี่เลยครับ นี่เลย บอร์ดไทยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง เว็บไว้ให้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้ครับ ผมออนตลอดเวลาครับยกเว้นตอนดึกมากๆนะครับ ชื่อผมก็ชื่อแฮกคิวนี่นะครับ นี่ครับแล้วก็โหลด โหลดนี่ไปเลยหนึ่งสองสาม โหลดให้ครบเจ็ดไฟล์ไปนะครับเจ็ดแพ็คนะครับ โหลดเสร็จปั๊บ ทีนี้เราก็มาโหลดตัวนี้ปั๊บ แต่ถ้าใครมีอยู่แล้วก็เอา ไอ พี ไปนะครับ ไหนวะ ไอ พี ไหนวะ อ่าเดี๋ยวผมจะนี่นะครับ ไอ พี ของเราครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใครสนใจมาเล่นก็เออลืมบอกไปนะครับ ช่วงนี้มีโปร แบบว่า ใครสมัคร ใครมาเล่น จี ที เอ ONLINE เงี้ยนะครับ แล้วมาแจ้งที่แอดมินของเขานะครับ เขาก็จะให้เราครับ เขาจะให้เราเลือกโปรหนึ่งโปรนะครับ อ่าผมผมก็ได้เลือกโปรไปแล้วนะครับผมจะเลือกโปร โยกังนะครับ ผมนี่คิวแรกเลยครับ เออผมมาคนแรกครับ พี่ก็บอกว่าใครสนใจมาเล่นผมก็โหลดเลยครับ พี่เขาทำให้จริงๆนะครับผมไม่ได้ขี้โม้ครับ ถ้าผมขี้โม้ผมคงไม่กล้าเอามาลง YouTube หรอกนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อ่าบาย จะทิ้งเว็บไว้ให้ข้างล่างนะครับ ผมครับ จบ แล้ว